สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามากินตำหอยแครงใส่มาม่าครับ หรือตำมาม่าครับ ตำหอยแครงตำมาม่าครับพี่น้อง มื้อนี้ผักก็มีผักชีลาว แล้วก็บักแตง บักถั่วครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องทางไทยแล้วก็ สปป.ลาว พี่น้องที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศครับ พี่สาวอยู่ต่างประเทศ พี่ชายอยู่กรุงเทพฯครับ ทีมงานเอ็กซเรย์ครับ ญาติพี่น้องที่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศนะครับ มากินนำกัน มาพี่น้อง ปึ๊บ นี่หอยแครงหน่วยใหญ่ๆครับ หอยแครงตัวโตๆนี่พี่น้อง หวานเจี๊ยบ ลองแต่งใส่มาม่าเบิ่งพี่น้อง เข้ากันอยู่พี่น้อง เผ็ดๆเปรี้ยวๆ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวหอมๆพี่น้อง หอย หอยเลือกลวกมันเป็นเลือด <coughs> เราต้องมาใส่น้ำเย็นอีก มันค่อยสิตึงพี่น้อง อันนี้มันแห้ง <coughs> มันเจอแต่ความร้อน พ่อพี่พ่อน้องครับ แซ่บหลายไม่รู้กุดพี่น้อง เจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง หอยนุบๆ นุบๆพี่น้อง กรุบๆเลย เริ่มใส่มือแล้ว <laughs> ใส่ช้อนบ่แซ่บ ว่าคือกินแต่หอยแท้ มักครับ ของมักหอยแครง แตงกรอบๆ พี่น้อง หอยหน่วยใหญ่พี่น้อง ฟังเสียง เสียงยำหอยนี่พี่น้อง กระเทียม กระเทียมเข้าไปอยู่ตอนตำ หอมหุยๆเลยพี่น้อง เหมือนกินไปกินมาดีดตา โอ้ แซ่บ ฟิน เดี๋ยวตำนี่ก็ตำเส้นก๋วยเตี๋ยว มาตำใส่หอย ใส่กุ้งนั่น มีลองตำใส่ครับ มาม่าครับพี่น้อง แซ่บ หน้าหนาวอิหยังคือจั่งฮ้อนๆหนาวๆ เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เย็น บ่หนาวไปเลย เป็นจั่งซี้ คนเฮามันบ่สบายเลย อากาศแบบนี้ แซ่บหลายใบกูดพี่น้อง ล้างน้ำปากคือเก่า โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บ เอาบักแตงมาล้างปากครับ ทั้งมันเผ็ดทั้งแก้กระหายน้ำเลยครับ เพราะบักแตงมันมีน้ำ เฮาหยำไปหยำไปน้ำมันก็สิมี โอเคครับ มื้อนี้ก็มากินตำหอยแครงใหญ่ครับ ใส่เส้นมาม่าลองเบิ่ง เข้ากันปานหยัง แซ่บคักขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าสิเอาตำทะเลนะครับ จะเอารวมแล้วตำใส่เส้นก๋วยเตี๋ยว แฟนคลับขอมาหลายรอบแล้ว เนื้อย่างคือกัน เดี๋ยวสิลองมาตำใส่เบิ่ง ผมว่ามันก็สิแซ่บคือกันนี่แหละครับ เฮ็ดเองแซ่บคือเก่า ขอให้เฮ็ดเอง <laughs> มื้อนี้ก็มานั่งกินอยู่ใต้ฮ่มครับ แถวๆศาลครับ บรรยากาศดี สิเย็นก็บ่เย็น สิร้อนก็บ่ร้อนพี่น้อง อากาศแบบนี้ล่ะเฮ็ดให้คนบ่สบาย ก็ดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับพี่น้อง โอเคครับ จั่งซั้นเจเจขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้เจเจด้วยนะครับ เจเจขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมและกดติดตามเจเจมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆครับพ่อแม่พี่น้อง คันซั้นเจเจขอลาแล้วครับ สวัสดีครับ